ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ ไข่นกยูงนะครับ เราก็มาอัปเดตให้ดูกันว่ามันเพิ่มขึ้นมากี่ฟองนะครับ ก็เข้าตู้ไปแล้วนะครับสี่ฟอง เดี๋ยวสองฟองนี้ผมก็เก็บเข้าตู้นะครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงจะไข่อีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกต้องเก็บนะครับ เผื่อว่าแบบฝนสาดเยอะๆนะครับ ตรงนี้อาจจะเปียกได้นะครับ นี่ครับก็เพิ่มมาอีกสองนะครับ เป็นหกฟองนะครับ นี่ไข่นกยูงครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าฟักนะครับ คือครั้งที่แล้วนะผมให้แม่เขาฟักนะครับ รอบนี้เราอยากจะได้ในปริมาณ ลูกนกมากๆ เยอะๆหน่อยนะครับ ก็คือว่าเราก็เก็บเข้าเข้าเข้าตู้นะครับ ถ้าให้เขากกนะครับ ประมาณสี่ฟองเนี่ยสี่ห้าฟองเขาก็เริ่มกกแล้ว พอกกปุ๊บเขาก็ไม่ไข่แล้วนะครับ นี่ครับ หางของเขายังไม่ถอดนะครับนี่น่าจะเดือนหน้านะครับ น่าจะเดือนหน้าประมาณเดือนหน้า วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ ก็ปีที่แล้วนะประมาณสิงหา ประมาณปลายกรกฎาสิงหาเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ที่ผมจำได้นะครับเนี่ยครับเขาจะถอดหมดเลยนะครับ หางยาวๆนะครับ ถอดหมดเลยนะครับ นี่ มาอัปเดตให้ดูนะครับ แล้วก็ในตู้ที่เราส่องส่องเชื้อไปคราวแล้วนะครับ ก็ มีเค้าโครงนะครับว่าน่าจะมีเชื้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับ เดี๋ยวผมเข้าตู้ไปสัก เจ็ดแปด วันนะครับ เจ็ดแปด วันเราก็จะมาส่องเชื้อดูอีกทีนึงว่ามีเชื้อหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ประมาณ ก็ดูไปประมาณ เจ็ดแปด วันเนี่ยส่องเชื้อนะครับ ประมาณสิบกว่าวันเนี่ยเชื้อถ้ามีเนี่ยมันเริ่มที่จะมองเห็นได้แล้วว่ามีเส้นเลือดนะครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ออกมาต้มกินนะครับ <laughs> ต้มใส่มาม่านะครับ มาม่าพรีเมียมนะครับไข่นกยูงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ขายไข่เชื้อนะครับ มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับ ไข่เชื้อช่วงนี้คือ มันพวกไก่ครับ พวกไก่ของผมมาลดลดลงแล้วนะครับ แล้วก็ ช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะ ผัดขนด้วยนะครับ แล้วก็ไข่น้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ขายไข่เชื้อนะครับ ไม่ได้ขายมานานแล้วครับ คือปัญหามันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไข่เชื้อเนี่ย ก็ก็ขายแต่ลูกไก่อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบ่อหอยเชอรี่นะครับ ที่คลิปที่แล้วที่เราทำนะครับ ตอนนี้ผมเอาหอยบางส่วนนะครับ ไปปล่อยในบ่อนั้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูกันนะครับ นี่ นะครับพวกงัวอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูงัวก่อนครับนี่ครับอัปเดตน้องถุงเงินนะครับนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ให้เขาไปนอนตรงนู้นนะครับ เพราะว่ายุงมันเยอะนะครับ ก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ เปิดให้นะครับ จุดยากันยุงให้พร้อมนะครับ ก็จะมีการก่อสุมไฟด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับตัวนู้นจะเข้ามาแล้วแม่มัน ผมผูกให้กินฟางไว้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกเมื่อวานนะครับ ขออภัยไม่ได้ลงคลิปฝนตกหนักนะครับและอีกอย่างผมหว่านข้าวนะครับ ตรงนี้นะครับ เราได้ทำการเริ่มทำนาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเฮ้ย ไม่ไรหืเป็นไรฮะ เป็นไรเหรอหื ไหม มันน่าจะรำคาญเชือกนะครับ นี่ครับ ก็รอดูอีกสักสักประมาณ เดือนนึงนะครับเกือบเกือบเดือนนะครับผมจะผสมเทียมนะครับเดี๋ยวดูเขาจับสัตว์ก่อนนะครับ ก็ ลูกเขาเนี่ยเนี่ยน้องถุงเงินเนี่ยก็ประมาณ เกือบเกือบจะสองเดือนแล้วนะครับถ้าวันที่สามสิงหานี่ก็สองเดือนนะครับดูโตไวนะครับนี่เป็นลูกผสมนะครับพ่อใช้น้ำเชื้อของบาร์มันแดงนะครับแม่เขาก็ตัวนี้ครับนี่ ฝ่ายงัวไทยนะครับ เราไปดูตรงนี้กันสักหน่อยนะครับตรงนี้ผม เริ่มทำนาแล้วนะครับก็ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเป็นหน้าของการทำนาเราก็เราก็ทำนานะครับข้างหลังก็ทำนะครับข้างหลัง ที่อยู่ใกล้ๆสระนะครับสระลูกข้างหลังนะครับ นี่เราไถปั่นตีเรียบร้อยนะครับน้ำสระนี้ก็เต็มนะครับนี่เต็มทุกบ่อแล้วนะครับบ่อข้างหลังก็เต็มนะครับ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับบ่อหอยเชอรี่ข้างในกันนะครับก็เอาหอยมาปล่อยแล้วครับ เดินผ่านมาทางนี้ก็พาดูเป็ดน้อยกันสักหน่อยครับ เป็ดน้อยสามตัวนะครับแก๊งนี้ก็จะอยู่ ข้างนอกนะครับเขาจะแอบมากินอาหารของไก่แจ้นะครับเป็ดน้อยบาบารี่นะครับ ก็มีอี้เหลียงอี้เหลียงอยู่ข้างในอีกนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับเป็ดอี้เหลืองนะครับ ยังไม่ไข่นะครับไก่แจ้ของเรายังไม่ได้ ซ่อมแซมบูรณะเล้าสักเท่าไหร่นะครับ นี่ ไก่แจ้ครับ แล้วก็จะมีพี่บุญรอดนะครับคุมอยู่ข้างนอกนะครับโซนนอกนี้คือเป็ดเนี่ยผมย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราฝั่งนี้จะเป็นของไก่หมดเลยนะครับก็จะเลี้ยงไว้กินไข่นะครับก็จะมีพวกสายพันธุ์แท้นี่แหละครับแต่เราเลี้ยงไว้กินไข่นะครับ มาแล้วเป็ดน้อยครับ ถ้าฝนตกเยอะๆนี่ตรงนี้เป็นน้ำหมดเลยนะครับแต่เขาจะถ่ายเทออกไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับหอยเชอรี่สีทองนะครับลงมาแล้วนะครับมาอยู่ในนี่แล้วนะครับน้ำก็ใสๆอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยครับเขาเริ่มไข่แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไข่ฟักนะครับฟักก็คือใส่ตะกร้าลอยน้ำอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ครับนี่ หอยเชอรี่สีทองของเรา ก็เดี๋ยวจะเพิ่มบ่ออีกทีนึงครับผมจะบางทีอาจจะเลี้ยงในในบ่อดินด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อน นี่ครับเขากินใบคะน้าชายานะครับ นะครับคะน้าเม็กซิกันนะครับเออใบชายานะครับ ดูครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอได้นะครับเดี๋ยวลูกๆเขาอยู่ในบ่อปูนนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทยอยเอาเข้ามานะครับ ให้ดู เนื้อเขาจะสีทองนะครับ นะครับ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยนี่ โฟกัสหน่อยกล้องไม่โฟกัสนะครับ จะมัวมัว ใส่มือดีกว่า <laughs> กล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่ อาหารก็จะให้เสริมเป็นอาหารปลาดุกนะครับเดี๋ยวเราพาไปอัปเดตปลาดุกน้อยด้วยนะครับพาไปชมปลาดุกน้อยข้างนอกนะครับ นี่ ตรงนี้ก็บ่อกว้าง หนึ่งจุดห้า นะครับยาวประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับ นี่ เป็นผ้าใบปูบ่อนะครับผ้าใบผ้ายางนะครับผ้ายางหนาก็ประมาณหนึ่งไมครอนนะครับ ก็เป็นผ้ายางที่เขาปูพวกบ่อปลาดุกบ่ออะไรพวกนี้ครับนี่ข้างนอกผมก็ปูผ้านะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาพวกอาหารให้เขาสักหน่อยข้างนอกก็มีนะครับเนี่ยครับ ข้างนอกเราเราขุดลงไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็แล้วก็ปูผ้าใบนะครับผ้ายางนะครับ นี่มีครับ พอได้ข้างนอกครับ พวกนี้ก็เริ่มจากการซื้อพ่อแม่พันธุ์มายี่สิบตัวนะครับไม่ไม่ใช่พ่อแม่พันธุ์ผมซื้อหอยแบบหอยสาวประมาณตัวแค่นี้ครับ มายี่สิบตัวแล้วก็มาขยายเอานะครับขยายพันธุ์เอาซื้อมาตัวละสิบบาทนะครับตอนนั้น นะครับก็กะว่าจะขยายไว้เยอะๆนะครับแล้วก็จะแบบเป็นหอยเนื้อนะครับขายหอยเนื้อบางทีอาจจะขายเป็นกิโลอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะนึ่งขายเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับ กะว่า ตัวนี้ครับมันมันเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็ค่าอาหารก็ไม่เยอะนะครับเราไม่ได้ซื้ออาหารเยอะๆแบบไก่นะครับเขาก็กินพวกผักพวกผลไม้พวกนี้ครับแล้วก็ใบเนี่ยครับใบมะละกอใบใบชายานะครับแล้วก็พวกแหนพวกนี้ครับแหนนี่ไม่เหลือแล้วนะครับเดี๋ยวลงมานะครับ แหนก็กินดีเขากินแหนนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายไปเรื่อยๆนะครับขยาย กะว่าจะลดไก่ลงนะครับเพราะว่าค่าอาหารเนี่ยแพงเหลือเกินนะครับตอนนี้นะครับ ก็อะไรที่ลดได้แล้วก็ลดนะครับอะไรที่ไหวแล้วก็ ก็ก็ทำแค่เราไหวนะครับ บางทีมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับอาจจะเหนื่อยเราได้นะครับนี่ตัวนี้ใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่เอ้ยสองตัวหรือเปล่า อ๋อสองตัวนะครับ นี่ตัวนี้ใหญ่นะครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวเราพาไปอัปเดตปลาดุกน้อยสามร้อยตัวของเรานะครับปลาดุกน้อยครับพอดีอาหารมันร่วงตรงนี้ครับ ไปเขี่ยลงไปกันดู ก่อนครับ ถุงแตกนะครับ เราซื้อมาปล่อยกันคราวที่แล้วสามร้อยตัวนะตัวละหนึ่งบาทนะครับปลาดุก ใส่เตาลงไปแล้ว นี่เดี๋ยวให้ตรงนู้นบ้าง นี่ครับ ก็เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับผมเลี้ยงมาหลายหลายรอบแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งปลาดุกนะครับปลาหมอนะครับปลาหมอปลานิลปลาทับทิมนะครับ ปลานิลปลาไอปลาทับทิมเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่านกกินไปหมดแล้วนะครับตอนนั้นมันโล่งนะครับมันโล่งมันไม่มีที่หลบภัยแบบนี้นะครับที่หลบซ่อนแบบเนี้ยพอนกมันมามันก็กินนะครับกินจกไปทีละตัวสองตัวอย่างเงี้ยครับร้อยตัวก็ไม่เหลือเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเพาะพันธุ์แหนด้วยนะครับแหนแดงนะครับแล้วก็นี่ครับบ่อนี่สามบ่อนะครับบ่อแหนแดงแล้วก็คลองตรงนี้นะครับ คลองน้อยของเรานะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูโอ้เดินไปไม่ได้ครับเดี๋ยวหมากินอันนี้ครับ หมากินอาหารครับ นี่ครับ ปลาดุกครับ จะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าโตประมาณไหนแล้วนี่ ก็เริ่มโตประมาณประมาณนิ้วชี้ใหญ่กว่านิ้วชี้หน่อยครับ มันจะโตไม่เท่ากันนะครับ ปลาใครกินเก่งใครไวก็โตกว่านะครับ อย่างซื้อมารุ่นเดียวกันเนี่ยไม่โตโตไม่เท่ากันนะครับ <laughs> ที่อื่นอาจจะเลี้ยงโตเท่ากันเพราะอาหารเขาถึงนะครับ ของผมนี่มันมันไม่ น่าจะ ก็ให้ให้ไปอย่างเงี้ยครับ บางทีก็ให้เป็นไข่นะครับ มาทุบให้นะครับ ปลาดุกเขาธรรมชาติเขากินเนื้ออยู่แล้วนะครับดูดูมืดลงไป <laughs> ลงไป นี่แสดงเขาอิ่มแล้วปลาดุกนี่เป็นปลาที่ตะกะนะครับ คือกินทุกอย่างให้ตอนไหนก็กินตอนนั้นนะครับ นี่ พาเดินไปดูตรงนี้ นี่ผมเอาสแลนออกว่าจะตากแดดนะครับฝนตกนะครับ กลายเป็นตากฝนไปแล้วนะครับ นี่ของตรงนี้ก็แหนครับ เยอะครับ ผมเลี้ยงไว้เพื่อที่จะลดต้นทุนในเรื่องค่าอาหารของไก่นะครับ ไก่เป็ดห่านนะครับ นี่ครับ ลุกลามไปถึงตรงนู้นแล้วครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเป็นแหนแดงสายพันธุ์ไมโครฟิล่านะครับ เราก็มาตักอย่างเงี้ยแล้วก็ไปผสมอาหารให้ไก่นะครับ ดูพวกนั้นมันกินอาหาร กินอาหารปลานะครับ นี่ต้นคะน้า เม็กซิกันนะครับชายา เดี๋ยวเราต้องขยายไว้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเอาให้หอยกินนะครับ ต่อไปผมก็จะทำเป็นพวกฟาร์มประมงเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะว่ากะว่าจะมีรายได้หมุนเวียนนะครับ คือ จะเลี้ยงพวกหอยหอยขมปลาซิว แล้วก็กุ้งฝอยอะไรพวกนี้ครับ ที่มันกินน้อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีนี้ครับ ไก่นี่กินเยอะนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เลิกเลี้ยงนะครับ ไก่เราก็เลี้ยงสายพันธุ์พื้นๆนะครับ ที่เราเคยเลี้ยงแต่ก่อนนะครับ ก็พวกบาพลีเล็กฮอนรถแดงออตโตล็อปเนี่ยครับสี่สายพันธุ์แล้วก็จะเป็นคอกที่ผสมไก่บ้านนะครับ ก็คือเพาะสายพันธุ์ไก่บ้านนะครับ ไอ้เต้า มึงนี่มึนจริงๆให้หน่อย ปลาดุกน้อยครับปลาดุกน้อยสามร้อยตัวนะครับบ่อนี้นะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับไข่นกยูงแล้วก็พาไปดูบ่อหอยเชอรี่นะครับมาอัปเดตปลาดุกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งช่วงนี้ถ้าวันไหนนะครับผมไม่ได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับบางที บางทีตอนวันนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่า ผมก็ทำงานของผมไปเรื่อยๆนะครับก็พวกเนี่ยครับพวกถากหญ้ามั่งปลูกผักอะไรพวกนี้ครับก็จะมาถ่ายตอนเย็นนะครับในแต่ละวันนะครับบางทีบ่ายสามเนี่ยเริ่มเอาแล้วนะครับช่วงนี้นะครับเริ่มมาแล้วฝนนะครับ ช่วงนี้มันมันมันโทษเขาไม่ได้มันเป็นฤดูกาลของเขานะครับฝนนะครับแต่น้ำก็เต็มหมดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวดูดูกันต่อไปครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผมน้องเต่าครับน้องเต่าไอเหินนี่ไอเหิน